นี่ไม่เป็นไรผ่าน
ที่อสคต้องสนับสนุนเกษตรกรอยู่แล้ว
ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ที่ฟาร์มคุณราตรีพวงมั่งนะคะ ทางสำนักงานอสคภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรานะคะ ก็ได้ทำการคัดเลือกหาฟาร์มพี่เลี้ยงนะคะ จุดเด่นของฟาร์มพี่เลี้ยงนี้นะคะ ก็คือฟาร์มได้มาตรฐานฟาร์มหรือว่า จี เอ พี นะคะ ข้อมูลพื้นฐานด้านคุณภาพน้ำนมของฟาร์มนี้นะคะ ก็พบว่าฟาร์มนี้มีคุณภาพที่อยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ หลักๆเลยก็คือเจ้าของฟาร์มมีความเป็นผู้นำค่ะ สามารถถ่ายทอดความรู้ให้กับเกษตรกรท่านอื่นได้นะคะ เลยเราจะมาช่วยช่วยในการปรับปรุงหลายๆด้านนะคะ พอปรับปรุงเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะให้เกษตรกรหรือเจ้าของฟาร์มเนี่ยค่ะนำความรู้เนี่ยไปเผยแพร่ต่อเกษตรกรท่านอื่นค่ะ
แต่ก่อนเนี่ยก็ไปทำงานเมืองนอกสิบเอ็ดปีครับ กลับมากับว่างงานได้จัก สองปี พอดีมีเพื่อนเลี้ยงวัวอยู่บ้านชวนไปอบรมอสคก็สนใจอาชีพนี้ บ่มีงานทำบ้านนอกเนาะ ก็เลยได้ไปอบรม พออบรมได้ปีแรกซื้องัวเขาห้าโตวทุกมื้อนี้ก็มีงัวหกสิบโตว เดี๋ยวสิพาไปชมฟาร์มครับ ก่อนเข้าฟาร์มก็ จุ่มเทาเนาะครับ ทวัดฟาร์มนะครับ อันนี้คอก สำหรับคอกงัวเล็กครับนี่อันนี้หาเดือนแล้วหาเดือนหกเดือน คอกนี่คอกนั้นอยู่สามเดือน คันบ่แยกก็คือตัวน้อยก็กินอาหารบ่ได้เพราะว่าตัวใหญ่มันตำออกจากร่างคือห้องขัดขัดขัดเป็นรุ่นครับ รุ่นนี้ก็คือ พร้อมที่ผสมแล้วครับนี่ สิบสี่สิบห้าเดือนพร้อมผสมแล้ว ถ้าเป็น คอกนี้ก็คือเป็นของตัวผู้ บ่ให้อยู่นำกันเฮ็ดไว้เป็นคอกเป็นรุ่น นี่ก็เป็นหลังคาเขียวครับหลังคาเขียวที่อสคเพิ่นสนับสนุนมาเป็นฟาร์มตัวอย่างปีนี้มีโครงการโซลาร์เซลล์กับน้ำเชื้อแยกเพศครับ ขี้งัวนี่ก็เวลา มันอยู่ในลมมันก็ มันก็เป็นความชื้นเนาะครับก็เอาออก ตากแล้วก็มีลูกค้ามามารับซื้อ เดือนหนึ่งอยู่ก็สิได้อยู่กับรายได้ก็ประมาณหมื่น ถ้าขายขี้งัวครับ อันนี้สิไปเอาหญ้าครับอันนี้หญ้ามามาสับแล้วเตรียมอาหารให้งัวแล้วสิบ่ายแล้ว หญ้าระยะนี้กำลังซ้ำนี่กำลังได้โปรตีนครับถ้าแก่กับบ่มีโปรตีน งัวกับบ่ใครกิน คือบ่แก่แล้วกับบ่อ่อนพอดี
อสคเองนะครับก็ได้ให้การสนับสนุนนะครับงบประมาณในการจัดทำบ่อน้ำเสีย ซึ่งเป็นน้ำที่ทิ้งจากฟาร์มนะครับพร้อมอุปกรณ์ปั๊มใช้ในการลดแปลงหญ้าสำหรับผสมอาหารให้วัวกินได้ทั้งปีนะครับ
นอกจากน้ำที่เหลือจากกระบวนการผลิตนะคะ นอกจากจะนำไปรดน้ำหญ้าแล้วเนี่ย ทางฟาร์มก็สามารถนำมาลดกับพืชผักสวนครัวโดยทั่วไปได้ด้วยค่ะ
คือเขาเปิดทิ้งไว้ก็ได้ประมาณจักสองชั่วโมงเขายังค่อยต่อไปอีก นี่ก็ยาแล้วครับที่ปลูกที่แปลงนะครับสับไปใส่ง่วยคือเชียงสับ สับแล้วยังที่อยู่ประมาณจัก สามสิบโลหรือสี่สิบโลต่อขาบหนึ่งต่อเวลาหนึ่ง คือเป็นสำหรับอาหารหยาบของงัวขาดบ่ได้ก็คือยา อันนี้ก็เป็นห้องเก็บอาหารสำหรับงัวครับ นี่ก็ อาหารที่เทผสมให้สำหรับงัวครับ เป็นพวก มันเส้นพวกอาหารอสคแร่ธาตุอสคพวกล่ำพวกกากปาล์มคือเทผสมกันเตรียมไว้ช่วงงัวรีดนมครับ แต่ว่าคันว่าเว้าเรียงว่ารายได้ดีบ่กับเปรียบเทียบไปทำงานเมืองนอกกะพอได้กินคือพอได้ลูกเรียน คือเฮาบ่ได้สร้างได้แปลงมันบ่มีฐานะขึ้นมาจังซี่นะ อันนี้ก็มาเลี้ยงงัวนมเฮาก็มีว่าเออ ก็มีรถมีบ้านก็มีได้มีเงินซื้อจังซี่นะ กันดีก็กันหลาย อาบน้ำงัวแล้วก็คือทำความสะอาดทุกเช้าเย็นนะครับเพราะว่า คือบ่ทำความสะอาดก็สิมีการเป็นกลิ่นเป็นหยังสกปรกมาก อันนี้ข้างหลังนะซ้ายขวาข้างหน้าซ้ายขวา นี่ไม่เป็นไรผ่าน เวลาเรารีดเสร็จมันกันเชื้อโรค ก็ขอขอบคุณแน่อสคนะครับที่สนับสนุนโครงการฟาร์มมาตรฐานฟาร์มตัวอย่าง งบประมาณปีหกสี่ ขอบคุณครับ
ครับ ในนามอสคก็ก็ยินดีนะครับที่เป็นนโยบายที่อสคต้องสนับสนุนเกษตรกรอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ก็อย่างน้อยก็ได้เห็นความยั่งยืนของเกษตรกรในอนาคต อันนี้ก็เป็นฟาร์มหนึ่งในในในอนาคตที่จะต้องขยายผล แต่อสคก็คิดว่าไม่หยุดแค่นี้นะครับก็จะจัดงบประมาณสนับสนุนไปเรื่อยๆ ครับก็ต้องขอบคุณเหมือนกันครับ
ครับครับ
โดยหลักๆแล้วนะครับผมก็จะเป็นนายสัตวแพทย์ควบคุมฟาร์มนะครับให้กับฟาร์มเกษตรกรโคนมในภาคอีสานที่สังกัดกับอสคนะครับก่อนที่เราเข้าฟาร์มนะครับก็จะมี บ่อจุ่มเท้าก่อนเข้าฟาร์มมีตะข่ายล้อมโรงเรือนรีดนมเพื่อไม่ให้สัตว์พาหะเข้ามานะครับผมแล้วก็สวัสดิภาพของสัตว์นะครับอย่างเช่นหลังคานะครับก็ต้องมีกันแดดกันฝนนะครับให้โคได้พักผ่อนอยู่ในร่มเงานะครับผมอ่างกินน้ำนะครับก็จะมีหลังคานะครับเพื่อที่ว่า แม่โคนั้นก็จะได้กินน้ำที่สะอาดไม่ได้ตากแดดไม่ร้อนนะครับแล้วก็รางกินฟางก็ต้องมีหลังคา กันแดดกันฝนนะครับเพื่อไม่ให้เกิดเชื้อราหรือว่ามีน้ำเข้าไปนะครับสำหรับภาพรวม ในฟาร์มนี้นะครับก็พบว่าสุขภาพของโคดีขึ้นการผสมติดดีขึ้นเรื่องของการจัดการการอาหารครับก็ดีขึ้นครับผม
จุดนี้นะคะเราก็จะมีการตรวจสอบเพื่อรับรองมาตรฐานในส่วนของฟาร์มโคนมนะคะ ก็ของเราอะค่ะก็จะมีในส่วนของการตรวจสอบเกรดความสะอาด เราก็ใช้วิธีการตรวจสอบโดยวิธีการ Methylene Blue Reduction Test นะคะหรือเรียกว่า เอ็ม บี ค่ะ ในส่วนของห้องปฏิบัติการเราก็จะมีการตรวจสอบคุณภาพน้ำนมดิบค่ะของเกษตรกรรายย่อยนะคะ ซึ่งมาตรฐานฟาร์มและก็ในการให้ราคารับซื้อน้ำนมดิบนะคะ เราก็จะใช้ผลสองส่วนนะคะ ทางด้านเคมีก็คือในส่วนของเปอร์เซ็นต์ไขมันนะคะ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ solid not fat นะคะ อันนี้ในส่วนของเครื่องตรวจสอบ somatic cell เขานะคะ เราก็จะใช้เครื่อง Force Electric ค่ะ ซึ่งเรามีเกณฑ์กำหนดมาตรฐานนะคะ ของทางกรมปศุสัตว์นะคะว่าไม่ให้เกิน ห้าแสน เซลล์ต่อมิลลิลิตรนะคะ เพื่อเป็นการตรวจสอบเพื่อรับรองมาตรฐานฟาร์ม แล้วก็เพื่อให้ทราบถึงคุณภาพของน้ำนมของเกษตรกรนะคะ ที่ได้คุณภาพตามมาตรฐานก่อนรับเข้าสู่โรงงานค่ะ